ตัดต่อ
ตัดอันนี้ hood เด็กนะครับ
ใส่เลยกระสอบนี้ ไปลงมา
นี่ hood เด็ก hood เด็ก
สเวตเตอร์ hood ของเด็กนะคะลูกค้าอันนี้งานเด็ก เบอร์ 1
เบอร์หนึ่ง
หนูกล้าท้างานเทพเลยตัวนี้
ตัวแรกก็ฟิลลาไปแล้วนี่
กล้าท้าลองเลยงานเทพนะคะลูกค้า
ฟิลลา ใหม่มากครับนี่สกินไม่แตก
ใหม่มาก นี่ฟิลล่า
ฟิลล่า
ถ้างานเก่าสกรีนจะไม่เป็นแบบนี้นะลูกค้าดู ถ้างานเก่าสกรีนไม่ใช่แบบนี้นะ
โอ้โหน่ารักจุงเบอร์เกินปุ้ยมุยตัวอะไรเนี่ย
เด็กวัยประถมนะคะลูกค้า
ตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
ตัวอะไรไม่รู้
เมื่อกี้ฟิลล่าอันนี้พิงค์อันนี้ตัวสตีฟค่ะลูกค้านี่ใครไม่ใช่อวตารว่ะ
สติ๊ปใช่เหรอ สติ๊ป
เฮ้ยอวตารอวตาร
อวตารเอา
อวตารมีจุดๆอันนี้พิงค์นะลูกค้านะ
โอ้โหย โอเวอร์ปิน
โอ้ติดงามมากโอ้โหลูกค้าดูไอติดซิปขึ้นมา
อะไรพี่ สกินอะลูกค้าใหม่มาก
ใหม่จริง
ไม่เห็นแตกเลยฮะ
ฮูดเด็กนะลูกค้านะ
อันนี้ฮูดเด็ก
ประมาณวัยประถมนะคะอนุบาลถึงประถม
เท่าไหร่ฮะฮูด เท่าไหร่ฮะ
3,000ลูกค้า
3,000
3,000ฮัลโหลคิตตี้
เอาไปเลยไนกี้โอ้โห
ฮัลโหลคิตตี้เฮ้ย
ดูโลโ
ทำไมมันมีแต่แบรนด์วะ
ก้งานไนกี้นี่ข้างในก็มีไนกี้ โลโก้เบิ่มเลย
ลูกค้าโคตรใหม่ จริง
สกินไม่แตกเลยนะฮะ
สกรีนไม่แตกเต็ม นะไปเอาบอกได้เลยเฮ้ยลูกค้าทำไมแบรนด์มันเยอะในวันนี้
เป็นจัดไปรับบอก หุ้ย
Under อีกแล้วลูกค้า
โอ้อันเดอร์ไม่มาก
Under อีกแล้ว
นี่ สกิน
นะคะฮัลโหล
ใส่
ฮัลโหลอะไรอะไรอะ
การ์ตูนอะไร
อะไรอะ อะไรอะ
ไอ้
อะ
นี่อะไรมั้งพี่
คิตตี้
เคตตี้ไง
โอ้ยสู
นี่ ดู
นึกกันอยู่นั่นน่ะเนี่ยมันอยู่ในปากนิดนึง
นิดนึง
นิดเดียวเอง
ไอตัวทอมมี่ป่ะพี่ไหนวะ
ไหน ลูกค้าทอมมี่สวยมากไหม ลูกค้าสเวตเตอร์
มาเจอเด็กนะลูกค้า
ตัวนี้เป็นมี hood นะคะลูกค้า ของเด็กนะ ตัวใหญ่เสร็จแล้วมาช่วยใส่ซิปหน่อยดิ มันเยอะ
ใส่ไปไว้ไม่รู้อุ้ยสกินนะโอ้โหลูกค้าดูสกิน ไม่อยากจะโชว์ฮะ เฮ้ยมันสวยมากเลย
มันสวยดูสกรีนหลังเลยอย่างแน่น
โอ้โหอย่างแน่นนะไม่ด้วยนะฮะ ไม่ผิดหวังเอาไปไม่ผิดหวังลูกค้า
มีงานเด็กนะลูกค้าขาเสื้อผ้าเด็กมีนะ งานเด็กมีหาตัวไหนไม่เจอทักแอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งลิงก์รีวิวให้
นี่
ไซส์จิ๋ว เริ่มตั้งแต่วัยอนุบาลถึงประถมเลยนะคะอนุบาลถึงประถมเลย
โอ้ไม่
เดี๋ยวลูกค้าดูดิ
ไอ
ตัวนี้จัสติกค่ะ
ไม่มาก
ใหม่มากจริงดูสกรีน
มองเห็นปะ
หาจับผิดเลยนะ
แบบว่า
ใกล้มากก็ไม่ได้ใกล้มากไม่ชัด
พูดไม่ออกครับลูกค้าดูดิโอ้ ACDC วงก็มาโอ้โหเนี่ยซื้อวง
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ ยขอบด้วย
ACDC
เก่าอ่ะ
โอ้โหมาได้ไงอะซื้อวง
โคตรเก่าอ่ะ
โหนี่โอปินทั้งลาทั้งตัว
นี่ น่ารักมาก เป็นแบบเด็กชายเด็กหญิงนะลูกค้านะ
โปโลก็มาเนี่ย
โอ้ยลูกค้า Lacoste ว่ะ
นี่ละครดิ
Lacoste Crocodile ลูกค้า Lacoste สวยมาก Lacoste
ของแท้ ของแท้
ดู
แบรนด์แท้
อันนี้ประมาณ5 ขวบได้
อุ้ยมัดยอมลูกค้ามัดยอม
3 ขวบ 5 ขวบ แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนปัก
สีดำ
3,000 นะลูกค้า 3,000 ลูกรีวิวส่งฟรีเลยนะจ๊ะ
โอ้แบรนด์เยอะมากลูกค้า อะไรอะไรโกอะไร
ประมาณ เดี๋ยวหนูลืมจำนวน
บีโออะไรโคอะไร
ลูกค้าดูในโพสต์อีกทีนะคะจำนวนน่าจะประมาณ200ได้
นี่ 200ประมาณ200
ลูกรีวิวได้ทุกตัวแถมส่งฟรีนะ
น้ำหนัก 45โล
กระสอบนี้
สกิน ใหม่มากดู นะ
คืออยากให้ไล่ย้อนดูที่เคยรีวิวนะลูกค้าคือ
อยากโชว์
แบรนด์จุกแบรนด์แน่นจริงๆแล้วทุกลูกคือสวยหมด เปิดมากี่ลูกกี่ลูกคือสวยหมด ไม่มีลูกไหนไม่สวยเลย ติดใจทุกคน
นี่
รีวิวแน่นนะบอกก่อนเลย
ดูทุกลูกเป็นอย่างนี้นี่ไม่อย่างนี้เลย
มาอย่างนี้เลยสกรีนแบบตึบเลย
ยังไม่เห็นขาดเลยนะ
เปิดมาแบบตกใจอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไร สกีบอร์ด
สเก็ตบอร์ด
เอาสเก็ตบอร์ด
ชื่นใจว่ะ ค่ะสวยมากนะตัวนี้งานเด็กนะคะ
ปล่อยว่าเอาไปไม่ผิดหวังขายตัวละ
ไม่ผิดหวังแล้วแบรนด์โคตรเยอะลูกค้าแบรนด์คือเยอะมาก
99ยังได้กำไรเลย
แบรนด์เยอะมาก ผ้าอย่างสวยหนูเชื่อนะว่าพี่เอาไปอ่ะคนต้องแย่งกันซื้อเพราะว่า
เสื้อเด็กหายาก
เด็ก มันคือขายได้ทั้งปีเขาเอาไปใส่ในโรงเรียนก็ได้นะคะโอ้โหแม่งเอ
โอ้โห เห็นแล้วเจ็บจี๊ด
้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยลูกค้าดูดิ
อันเดอร์ ทำไมแบรนด์เริ่มเพิ่มอะโลโก้อะชอบโลโก้ยากมาก
โลโก้เป็นปักไม่ใช่สกรีนนะลูกค้า สีสะท้อนแสงอันนี้คือเที่ยวเนี่ยผู้ใหญ่ถ้าจะใส่ได้เลยนี่คือเด็กโตใส่ได้นะคะ
ลี่
เด็กโตเด็กเล็กใส่ได้หมดนี่ลี่ลูกค้าดูเดี๋ยวหนูหยิบตัว2ตัวจะต้องเจอแบรนด์
ลี่ ลี่นี่
งานนี่แบบตัวนี้คือแบบสภาพแบบ90บวก บอกเลย90บวกเลยนะคะ อันนี้เรียกอะไรนะ Toy Story โอเค
อันนี้ เดี๋ยว อะไรนะพี่
เอาอะไรอ่ะ
ไอ้
แบทแมนเหรอ
แบทแมนแบทแมน
โอ้ตัวนี้ปักค่ะลูกค้าอย่างรอ
โอ้แบรนด์เยอะจริงนะลูกค้า
แบรนด์เยอะจริงๆ
นี่แบทแมนแบทแมน
แบทแมนแบทแมนงานปักลูกค้า มาเวลนะสวยมาก จะทำอะไรวะ
ปิดละปิด
ผ้าใหม่
โอ้โห
3,000 บาท พี่สู่รอก่อนสิ
แบรนด์อะไรนะพี่
ของดีมันก็จะอย่างนี้แหละ
แบรนด์อะไรนะ
แบรนด์อสตา
สตาร์
นี่หนูมาเปิดเสื้อหนาวก่อนเพราะว่ามันหนาวอีกหลายวันนะของลูกค้าต้องใช้ทางเหนือหนาวยาวเลยนะคะ
นี่ โอ้โหไม่มาก ไม่มาก โอ้โหดูแถบดิแถบสวยมาก
แถบสวยมาก
แถบเลิฟอะไร
แถบเป็นริบบิ้นนะคะลูกค้าเป็นปักสวยมาก
โอ้โหสวยแต่ตัวใหญ่นี่เสร็จผมแล้วเนี่ย
เสร็จอีกแล้ว สวยมากลูกค้าเอ้ยสเวตเตอร์ Hood เด็กนี่
โอ้มาอีกแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย
ควรเอานะ under อีกแล้วเหรอ
อันเดอร์อีกแล้วโอ้โห
เดอโคตรเยอะลูกค้า
งานปักอันเนี้ย
under ปักนะไม่ใช่ under สกรีน ดูดิลูกค้า Abercrombie ค่ะ
มาอีกแล้วครับลูกค้า ใจเย็นลูกค้า
ได้พี่สุแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเข้าไปอ่านให้ ไม่มีใครกล้าอ่านแชทพี่สุหรอกนอกจากหนูหนูบอกเลย ทุกคนจะเลื่อนผ่านหมดเดี๋ยวน้องก็ตอบให้ งาม
โอ้ยใหม่มากสีชมพูหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เอาไปเลย สวยดูดิลูกค้าดูข้างล่างข้างหลังเป็นปัก น่ารักมาก
โอ้ยสีเหลือง นี่
โห ออชคอร์ดนะคะลูกค้าของพา ออชคอร์ดเหลืองสวยมาก
นี่
นี่ออชคอร์ดเหลืองสวยมาก
ออสกอต โตสะพานโอ้โห
ใครเล่นเสื้อผ้าเด็กแบรนด์นี้ต้องมีทุกคน
ไม่เป็นโอ้ไม่อีกแล้วอะไรเนี่ยเอ็มอะไรเนี่ย
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร
สวยพี่
นี่ก็เมื่อกี้ M อันนี้ W ค่ะ
W โอ้ยทำไมมันไม่ขนาดนี้
โอ้ใหม่มากนี่ถ้าเป็นกระสอบผู้ใหญ่นี้
บอกเลย
กรี๊ดเลยนะ กรี๊ดเลย นะคะอู้ ไดโนเสาร์
อันนี้แบรนด์อะไรด้วย
อันนี้
อันเดิมปะ มันอันเดิมไม่ใช่
ดูไดโนเสาร์ นี่อะไร
โอ้ยอะไรเนี่ย
under อีกแล้วเหรอดิสนีย์ลูกค้าตัวอะไรวะดิสนีย์
วงวะ คือวง อุ้ยสกินใหม่มาก
ร้านนี้ดิสนีย์แต่หนูไม่รู้จักมันคือการ์ตูนอะไร
อันนี้ไม่ใช่แต่เป็นลายของเขา
อ๋อ มาเลฟิเซนต์โอเค มาเลฟิเซนต์นะคะของดิสนีย์นะสวยมากสีม่วง
นี่ดูสกินนี่ก่อนนี่
เย้
ใหม่มาก
สวย ตัวนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงลูกค้า
เด็กๆทั้งนั้นเลย
เอ้ยมันสวยมากงานมันปังงานมันใหม่สุด
87อ่ะซื้อไปเลยนวดนี่
งวดนี้
87
แจกเหมือนเดิม แจกมาหลายปีละ
ทอมมี่อันนี้ทอมมี่แน่
สีอย่างนั้นคอมแน่นอน
นี่ทอมมี่ ใช่ป่ะพี่
พร้อมป่ะ
ไม่ แต่ว่าสีมันทองนี้ไม่
นี่ แลนเอ็นจ้ะ แลนเอ็นทำของเด็กด้วยเหรอ
โอ้ปิน
สกินแน่นตึ๊บเลยลูกค้า ผ้าก็ใหม่จ๋าสุดๆ
ไม่ผิดหวังอ่ะเอาไปจัดไปลูกค้าพรุ่งนี้ส่งฟรี
เฮ้ยนี่แบรนด์ นี่เฟดกอรี่จ้ะ
โอ้ปินทั้งตัวนี่
ลูกค้าคือแบรนด์นางเยอะมากเลยนะงงมาก
อุ้ย
ผ้าใหม่ทุกกระสอบจริงๆใหม่มาก
ตัวนี้ใหม่มาก
ใหม่จริงนะ ใหม่แบบงง
แฟนผมใส่ได้นะตัวนี้
ไอ้ยะ แฟนจะเต็มปากแล้วมั้ง เฮ้ย
นี่
เขามีแฟนแล้วเหรอคะ
ตัวนี้โอ้โห ไม่เหลือ
ไอ้ยะ
คนโสดอยู่ไม่นาน
ไอ้ยะ
จัดไปลูกค้า
เขามีแฟนอีกแล้ว
นี่
สวยมากลูกค้า 3,000 เองนะ กระสอบ 3,000 ลูกค้า รับลูกรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ซื้อ2ลดอีก500 บาท งานสวยมากลูกค้าสกรีนแน่น under กี่ตัวแล้วเนี่ย
อันเดอร์มัน10 กว่าตัวแล้วโอ้โหเยอะ
under โคตรเยอะเลยลูกค้า
ในกี่ตัวหนึ่งสองตัว
under เยอะมากยังไม่รวมแบรนด์อื่นๆเลยนะคะ
อะไรเบียร์
อะไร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  อะไรพรุ่งนี้ค่อยมาบอกลูกค้า
จำไม่ได้
ฟิล่าก็ไปแล้วนะ
ฟิลาก็ไปแล้ว เสื้อวงก็ไปแล้ว
ACDC ก็มาเฉย ดูดิน่ารักทั้งนั้นลูกค้าลาคอสลีเลอมาหมด
อันนี้ฮาเลปะ คิดว่าฮาเลไม่ใช่ฮาเล
ฮาเล
ฮาลวน
โอเนวี่มีแน่นอนทุกกระสอบ
ทุกลูกอยู่แล้วโอนาวี
ทุกลูก
ลีก็มา
งานเขาสวยมากแล้วก็ใหม่มากนะลูกค้าลูกรีวิวก็ส่งฟรีนะ
นี่ดูแคน แชมเปี้ยนก็มา
โอ้ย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  เนี่ยลูกค้าใครขายงานเด็กงานสเวตเตอร์นี่นะ
นี่ใหม่มากลูกค้าเนี่ย
ขอร้องให้เก็บงานนี้เลย
ไม่มีสกินอย่างเงี้ยก็ชอบใส่นะ
โคตรใหม่
เนี่ย
โคตรใหม่จริงๆ
ผมยังใส่เลย
แต่ผมมีแฟนแล้วว่ะไอ้ยะ
ยังโสดอยู่
ไอ้ เมื่อกี้แฟนผมใส่ได้วะโอ้ยเล่ เล่มาช่วยพี่หน่อยเร็ว
เล่เป็นคนเริ่มให้ <laughs> นี่
เล่ใจ
เดี๋ยวน้องเล่ก็กลับมาฮะ อุ้ยนี่เสื้อวงก็พี่
วงอะไรอ่ะโอ้ยลูกค้ามันน่ารักดูดิ
วงกลุ่ม อุ้ยโอปินพี่โอปินโอปิน
น่ารักมาก นี่คือแบรนด์อะไรอ่ะบางทีหนูก็ไม่รู้จักนะแต่หนูว่างานเขาสวยมากๆเลย
อันเดอร์
ไหนอ่ะ
ใช่ปะ
อีกแล้วเหรอ มันจะออกเยอะไปหน่อยเปล่าวะ XXL ค่ะ
ก็สวยจริง
สวยจริง ที่ออกผู้ใหญ่นี่กรี๊ดอยู่
โอ้ต้องออกผู้ใหญ่นี่บอกเลย
บอกเลย หน้าบ้านนี่
หมดแน่วันนี้
เปียกแน่นอน เดินกันแบบเหงื่อแตกอ่ะ พระลงสวย งามเอาป้ายมา
แต่เด็กขนาดนี้ยังนี่เลย
วัยอนุบาลถึงประถมนะคะ
นี่
ผ้าไหมผ้าเทพใครรับลูกรีวิวส่งฟรีเลย
ป่ายนี้นะฮะ
เอี้ยมเอี้ยมยีนหมดค่ะพี่
อะไรพี่เอวยืด
เอี้ยม
เอวยืด
เอวยืดต่อเลยนะ
พร้อมยังพี่
เดี๋ยวพี่ใส่ ตัว
ไอคนที่เนี่ยพี่ คนที่ขายก๋วยเตี๋ยวไอ้ขายกาแฟอะพี่ เฮ้ยมึงมีแฟนแล้วมึงมีเมียแล้วมึงมายุ่งกับเขาทำไม มึงว่ามึงมีตอนไหนรู้ไง ไอ้น้องทำพี่เขาว่าพี่มีเมียแล้ว พวกฝ่ายในคนที่ขายกาแฟอะ พร้อมพี่เอวยืดสวย